จัดรถเก๋งเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันกับ Toyota Corolla Altis ตัว 1.8 GR Sport ได้ปี 2019 สภาพสวยๆ เจ้าสีขาวมุกคันนี้เลยนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่ประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยจองวันนี้เพียง 999 บาทขับฟรียาวไปอีก 90 วัน สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหา Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.8 ตัว GR Sport จัดมาให้ไมล์น้อยเพียงหลักหมื่นปี 2019 สภาพสวยๆ เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้า Toyota Corolla Altis ที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะ ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่เลย สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกกับ Toyota Corolla Altis เครื่อง 1.8 ตัว GR Sport ปี 2019 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนค่างวดเพียง 9,000 บาท สูงสุดได้ 84 งวด จัดคันนี้ได้เลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้า All New สภาพสวยๆ โลโก้อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเป็นโครเมียม คาดด้วยแถบโครเมียม ตัดด้วยสีบรอนซ์ silver กระจังหน้าเงาสีดำ piano black นะคะ ตัดด้วยสีขาวมุกนะคะ สภาพตัวรถสวยงามมากๆ ตัวนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าสวยงามมากๆ สเกิร์ตสปอยเลอร์แบบรอบคัน ตัวนี้จัดชุดแต่ง GR Sport มาให้ สภาพตัวรถบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะ สันคมด้านข้างดูโฉบเฉี่ยว ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์และไม่มีติดแก๊สนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านข้างของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ล้อกันก่อนเลย ตัวน้องได้ในส่วนของตัวล้อแม็กสี two-tone นะคะ เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ตัวนี้จัดได้ว่าเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาแบบพิเศษสวยงามมากๆ ได้ตัวยางปีใหม่นะคะ ยางปี 2024 ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวยางนะคะ 215/50 ZR17 เป็นตัวขอบยาง 17 นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามยางใหม่ทั้ง 4 เส้น สภาพด้านข้างสันคมต่างๆนะคะ สวยงามมากๆ รายละเอียดด้านหน้ากระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะตัดกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ ด้านข้างก็จะคาดด้วยคิ้วนะคะ โครเมียมสวยๆไปจรดถึงด้านหลังแบบนี้เลย ให้ดูความสวยสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไล่มาเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวสีรถเป็นสีขาวมุกนะคะสีสวยงามมากๆเคาะฟังเสียงได้เลย รถสีเดิมๆเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า สเกิร์ตนะคะ รอบคันตกแต่งแบบสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวมุกนะคะ ให้ดูลงตัวมากๆเลย ดูสปอร์ตนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆ มีตัวกันรอยนะแบบใสให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ กระจกนะคะจากศูนย์โตโยต้าตัวนี้จะได้ฟิล์มมืดมาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลย ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมนะคะ แข็งนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋านี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวย กลมสวยงามนะคะ ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะนี่ ให้ชมกันแบบชัดๆนะคะ ว่าตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คสวยงามนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับขับเคลื่อนนะคะ กระจกเดิมนะคะ ประตูบานเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบานประตูสีดำนะตัดด้วยสี ดำเงาแล้วก็แถบแดงนะคะ แบบสวยๆกันเลยจากคุณลูกค้าจ๋านี่ ตัวนี้ก็จะได้ฟิล์มมืดนะคะ ด้านในของตัวรถ กระจกบานซ้ายนะคะ เดิมๆเลยลูกค้าจ๋าเม็ดอาร์คกลมสวยให้เห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บานประตูด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียม มาพร้อมกับกันลายแบบใสนะคะนี่ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าแบบทุกบานนะคะ คาดด้วยคิ้วโครเมียมด้านบนให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาชมรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายกันก่อนเลย ด้านในเปิดมานะคะ ตัวน้องสวยงามอย่างที่แป๊บบอกเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยเปลี่ยนรอยขันหรือว่ารอยแกะมานะคะเดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะ ให้ดูนะคะ รายละเอียดเม็ดอาร์คด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันค่อนข้างสวยงามเดิมๆกันเลยนะคะ รถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอนนะคะ เรามีการรับประกัน warranty นะคะ ในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เกียร์มาให้สูงสุด 2 ปี เดี๋ยวมาดูซอกด้านในของขอบประตูกันนิดนึงนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ยังคงสภาพเดิมๆ ไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนรอยแกะหรือเปลี่ยนบานประตูมานะคะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันตัวนี้นะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะหุ้มด้วยหนังสวยๆนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้นิดนึง ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กนะคะ ระบบ safety ความปลอดภัยของเด็กๆก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เปิดจากด้านในไม่ได้นะคะ ตัวนี้ ก็สามารถกดใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิง รุ่นนี้ก็จะเติมเชื้อเพลิงได้นะคะเบนซิน 9195 E20 E85 ได้เลยนะคะเรียกได้ว่าความ ประหยัดน้ำมันนะค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้ อ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวล้อหลังก็อย่างที่แป๊บแจ้งไปตัวนี้ได้ล้อแม็กซี่ two-tone นะคะทั้ง 4 เส้นเลย สภาพสวย ดอกยางหนาร่องลึกสภาพพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวน้องเป็นสีขาวมุกนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เขาจะมีสีพิเศษมาให้สำหรับตัว GR Sport เป็นตัวตกแต่งแบบพิเศษ ด้านหลังสเกิร์ตสปอยเลอร์แบบสวยๆนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีตัวรถ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันก่อนเลย ไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยลูกค้าจ๋า นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรถนะ เป็นรุ่น GR Sport ของแท้เลย ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก 2 ตำแหน่ง และมาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้นะคะ ความปลอดภัยในการถอยหลังค่อนข้างจะดีเลยสำหรับคันนี้นะคะ มีมาให้พร้อมทั้งเซ็นเซอร์และกล้องมองหลัง ในส่วนของตัวโลโก้ด้านหลังก็เป็นโครเมียม ตัวด้านหลังนะคะระหว่างไฟท้าย ซ้ายขวาก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ให้ดูสวยงามทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านหลังสวยเดิมนะคะ ในส่วนของตัวกรอบไฟนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็สภาพคงเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตก การใช้งานตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆแป๊บก่อนออกรถมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่แป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของตัวรถก็จะมี ด้านในนะมีถาดรองมาให้นะคะของรุ่นเขาเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าคุณลูกค้าจะบรรทุกใส่ของนะคะ หรือว่าท่านผู้หญิงนะจับจ่ายซื้อของในตลาดนะคะ ตัวนี้ก็ไม่เปียกแน่นอนนะคะเพราะมีถาดรองมาให้กว้างๆแบบนี้เลยนี่ ด้านบนก็จะมีไฟนะคะ มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันนิดนึงนะคะ ด้านล่างของตัวรถก็จะมีในส่วนของตัว ยางสแปร์นะคะ เครื่องมือต่างๆนะคะ อุปกรณ์แม่ไม้แม่แรงก็มีมาให้พร้อมนะคะ นี่ ตัวรถบอกได้เลยสวยงามมากๆนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัว ด้านหลังกันอีกนิดนึงนะคะ ฝาท้ายด้านหลังสวยๆเดิมๆนะคะ มีแผงกันความร้อนมาให้ ความเดิมนะคะ เราใช้นิ้วจิกแบบนี้ได้เลย ถ้าเห็นว่ามีรอยเล็บแบบนี้แสดงว่าเดิมๆนะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะคะนี่ ไล่มาเลยค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจกำลังมองหาตัวรถนะคะ ใช้งานเป็นรถเก๋งสักคันเครื่อง1,800ตัว GR Sport แปลว่าจัดคันนี้ได้เลย ตัวน้องสภาพสวยไมล์น้อยปี 2019 จัดราคาสุดพิเศษมาให้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดอีกฝั่งของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกได้ยางปีใหม่มาทั้ง 4 เส้นฉาดชุดแต่งมาให้แบบสวยๆ เดี๋ยวตามแป๊บมาชมรายละเอียดกันอีกบ้างนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวนี้เบ้ามือจับ ก็เป็นโครเมียมกระจกเดิมจากศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟิล์มมืดอย่างที่แป๊บแจ้งไป ในส่วนของตัว โครเมียมนะคะคาดจากด้านหลังไปด้านหน้าก็ยังสวยให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลย สำหรับตัวแผงประตูนะคะ ด้านหลังฝั่งขวาปุ่มล็อกเด็กก็มีมาให้ทั้งสองฝั่งระบบ safety สำหรับเด็กค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ piano black นะคะ ซึ่งตัดให้ดูแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ มาดูตัวน็อตกันก่อนเลย ตัวน็อตสวยเดิมมากๆค่ะ ตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยนะคะ การชำรุดนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คเดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ชม รายละเอียดเม็ดอาร์คนะคะ กลมสวย ให้เห็นแบบชัดเจนนะคะนี่ ไล่มาเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ให้ดูเห็นถึงความเดิมๆนะคะของตัวรถ ตรงซอกประตูก็เช่นเดียวกันนะคะ ให้ดูทั้ง 4 บานกันไปเลยนะคะ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะคะ ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของเราเน้นรถสวยคุณภาพแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆเลย คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้านสวยงามมากๆ ตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้นะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่งเลย ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตะขอนะคะ แล้วก็ตัวจับด้านหลังมาให้ทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะ มีในส่วนของตัว SRS Airbag นะคะ คู่หลังก็มีมาให้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ 7 จุดนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis ตัวนี้ และที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีตัวพนักพิงวางแขนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถวางแก้วได้อีก 2 ตำแหน่งนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย รุ่นนี้ตัวใหม่เขาจะเป็นในส่วนของตัวช่องแอร์มาให้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว power outlet ต่างๆนะคะ รุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนมาให้ออกแบบมาให้เป็นใหม่หมดเลยนะคะ ทั้งดีไซน์ภายนอกและภายใน เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดด้านในกันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับกันเลยลูกค้าประตูก็อย่างที่บอกนะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยแถบสีแดงสวยๆ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า กระจกปรับด้วยไฟฟ้า ระบบ central lock ต่างๆนะคะตัวเบาะก็จะได้เบาะปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับบอกได้เลยตัวนี้สวยงามใช้งานได้ง่ายนะคะ แถบด้านข้างก็เช่นเดียวกันตัวนี้ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ สวยเดิมมากๆ ไม่ดูบานด้านในอีกนิดนึงนี่ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวน้องเพิ่งเข้ามา ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดด้านหลังนะคะ ตัวเปิดฝาท้ายด้านหลัง แล้วก็ตัวเปิดช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ ตัวรถต้องขอบอกไว้ว่าสภาพสวยๆงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ ตัวเบาะ ก็จะเป็นเบาะสีดำตัดกับสีแดงนะคะ สวยงามมากๆเลยลูกค้าจ๋า และตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ Multi Function นะคะทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ สภาพสวยๆ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และตัวน้องจะได้ในส่วนของตัวหน้าจอ Pop Up นะคะ ระบบสัมผัสนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ต่างๆ ได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่าย มีช่องวางแก้วมาให้อีก 2 ตำแหน่ง แล้วก็มีในส่วนของตัวเก๊ะนะคะ ด้านในมาให้ระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับฝั่งคนขับนะคะ สภาพสวยงามใช้งานได้ง่าย ด้านหน้านะคะก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์ silver เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดด้านบนของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว ม่านบังแดดมาให้ ตัวกระจกเปิดปุ๊บก็จะมีไฟได้เลยนะคะ เปิดปิดมีไฟอัตโนมัติมีมาให้ทั้งสองบานกันเลยจากคุณลูกค้าจ๋า นี่ ตัวไฟด้านบนก็สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวไฟด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ สวยงามพื้นด้านบนต่างๆนะคะ ตัวกระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ push start มาให้นะคะ ตัวรถค่อนข้างสวยงามเดิมๆมากๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยแป๊บพามาชมในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ตัวรถก็อย่างที่แจ้งไปกระจกนะคะสีดำตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวล้อแม็กทั้ง 4 ล้อสภาพสวยๆ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลย คันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่มีรถติดแก๊ส สภาพห้องเครื่องสวยงามนะคะคานหน้าเดิมๆตัวนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าสภาพด้านซ้ายของตัวรถกันก่อน ตัวน็อตสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยขันรอยเปลี่ยนหรือว่ารอยถอดมานะคะ ตัวน็อตก็เช่นเดียวกัน มาดูฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ยังคงสภาพเดิมๆ เม็ดอาร์คกลมสวย มีตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวสติกเกอร์ต่างๆ มอก.ก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยแกะหรือรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ตัวเม็ดอาร์คสวยเดิมมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านในฝั่ง ขวาของตัวรถกันบ้างนะน็อตสวยเดิมนะคะ ซีลเดิมเลยลูกค้าจ๋า นี่ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรถนะ ลูกค้าดูคลิปนี้มาก็สามารถตัดสินใจเลือกซื้อรถกันแป๊บได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ห้องเครื่องก่อนออกรถแป๊บมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า 30 รายการ เช็คในส่วนของตัวของเหลวต่างๆนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้นะคะ 2 ครั้ง 20,000 กิโล เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆให้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์มาให้เรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นนะคะ มาให้อีกครั้งนะ ในคลิปนี้ใครสนใจก็เดี๋ยวแป๊บจะมาแจ้งรายละเอียดท้ายคลิปกันอีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้ปี 2019 เครื่อง 1.8 GR Sport คันนี้ที่แวะพามาชมนะคะ เลขไมล์เพียง 70,000 เท่านั้น ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะราคาค่าตัวน้องอยู่เพียงแค่ ราคา 569,000 บาทนะคะผ่อนสูงสุดได้ 84 งวด ประวัติดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นขับฟรียาวๆไปอีก 90 วัน ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ อยากได้ตัวตกแต่งพิเศษเครื่อง 1.8 นะ ใช้งานตัวนี้บอกได้เลยคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนนะ สนใจวันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ สนใจคันนี้ก็สามารถจับจองกับแป๊บมาได้เลย จองเพียง 999 บาทเท่านั้น ดูคลิปนี้มาเนี่ยแป๊บจัดโปรโมชั่นพิเศษพิเศษมาให้สำหรับคุณลูกค้านะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามแป๊บไว้ด้วยนะคะ วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย